แต่ไฟสว่าง
ยังมีสติอยู่ยังไม่ได้หมดสติเนาะ
แต่คือปากเหมือนเบี้ยวผิดรูปไปแล้วอะค่ะ
ครับ
ถ้านอนหงายเขาจะ
เขาจะอ้ออ้ออย่างเงี้ย
มันจะหายใจไม่ได้
หายใจไม่สะดวกใช่ไหม
อาเจียน
แต่มีอาเจียนออกมาละสามรอบแล้ว ขย้อนเหมือนขย้อนแต่ไม่มีแรงถึงขั้นอาเจียน
คุณยายคุณยายครับ คุณยาย
ไม่ตอบสนองการเรียก
คุณยาย คุณยายครับ ออกซิเจนเขาต่ำเนาะเหลือห้าสิบสาม
อย่างนี้ชีพจรเต้นปกติไหมคะ
ตอนนี้ ออกซิเจนเขาต่ำครับ
ออกซิเจนต่ำไม่น่าจะปกติแล้ว
โทษนะครับยายโทษนะ
ถ้านอนหงายจะหายใจ
อืมหายใจไม่
หายใจไม่ออก
ได้ออกซิเจนเพิ่มขึ้นดีขึ้นหน่อยนะ ออกซิเจนกำลังเพิ่มขึ้น
อ๋อ เพราะว่าเราให้ออกซิเจนใช่
ใช่ครับ
อืม
เมื่อกี้เขาเหลือห้าสิบเอ็ดถึงห้าสิบสอง
อืม
ตอนนี้ใส่ออกซิเจนไปให้ก็จะขึ้นมาห้าสิบแปด อัตราการเต้นหัวใจก็ยังปกติ
ปกติ คนเราเท่าไหร่นะออกซิเจน
ปกติคนเราไม่เกิน ต่ำกว่าเก้าสิบสี่
อ๋อไม่ต่ำกว่าเก้าสิบ
แต่ออกซิเจนเขาต่ำมาก
ก็ตอนนั้นไงที่ที่เราวัดเออ
อืมอ๋อที่เราตรวจโควิดอะเนาะอืมเข้าใจละ
เดี๋ยวผมจะขอตรวจค่าน้ำตาลในเลือดก่อนนะครับ
ค่ะ
ออกซิเจนให้ออกซิเจน
เขามีโรคประจำตัวอะไรไหมครับ
ไม่ไม่โรคประจำตัวไม่มีแต่แกเป็นแบบ
คุณยาย
ก็กินยาไขมันก็กินแค่นิดหน่อยแค่ประคองเหมือนโรคชราค่ะ
ประสาทอะ แกเป็นแต่โรคโรคประสาทแบบนอนไม่ค่อยหลับ
เบาหวานความดันอะไรก็ไม่ไม่ค่อยมีแต่เขาเป็นปวดหลัง แล้วก็เป็นประสาทอ่อนๆคือเขากินยาโรคประสาทตั้งแต่เป็นสาวแล้วอะค่ะ
ถ้าไม่กินแกจะนอนไม่หลับจะเห็นโน่นเห็นนี่อะไรแบบเนี้ยแต่
เป็นยา ระงับประสาท
แต่ว่าไม่ใช่ถึงกับว่าเป็นบ้าบออะไรอย่างนั้น
แกก็คือ แต่ก็คือแบบ อืมเป็นคนปกติธรรมดาถ้าถ้าไม่
ตอนนี้ที่บ้านมีใครเป็นโควิดไหมครับเป็นเสี่ยงโควิด
ไม่ไม่มีค่ะไม่มีใครเสี่ยงเลย
ไม่มี มีสายที่เข้าค่ะ
ไม่ได้ ฮัลโหลครับพี่ต้น เอ่อตอนนี้ผมวอสิบครับ ตอนนี้ผม support ออกซิเจนไปนะครับ ตอนนี้หายใจครืดคราดครับ แล้วก็ กำลังจอด พี ที เอ็กซ์ ครับพี่ ครับซึมนอนตะแคงถ้านอนหงายนี่จะหายใจดังครับ ครับ ตอนนี้
ห้าเก้า
ใช่ครับ ตอนนี้ support ขึ้นมาเป็นห้าสิบเก้าแล้วพี่ ครับ เปิดไปสี่ครับ สี่ L เปิดไปอีกใช่ไหม เอ่อมันปรับเป็นหกครับพี่ห้าไม่มี หกเนาะ ครับปรับไปหก ตอนนี้มีสติซึมๆถามตอบไม่ค่อยถามไม่ค่อยตอบครับ ครับครับ ครับกำลังเจาะ ก็เอ่อ บี พี ส่งไปในไลน์เมื่อกี้ครับ ผมไม่ทันได้อ่านได้ ปรับออกซิเจน
ผมว่าเปลี่ยนเป็น Medic Bag ดีกว่า แซด หกสิบหก
ใช่ เมื่อกี้มันห้าสิบเอ็ดห้าสิบเอ็ดห้าสิบสอง
มีไหมพี่มีไหม
ผมไม่มีแม็กแม็กแม็กมีแต่ cannula อยู่
ได้ได้ได้ลองบนรถผมก็ได้
มี
นะ ของพี่เขาไม่มี
ไม่มีครับมีแต่ cannula
บี พี วัดได้ไหมพี่
บี พี วัดได้เป็นร้อยร้อยแปดกับหก
หมดสติไว้ตั้งกี่โมงครับญาติ แกหลับอย่างนี้ไปตั้งแต่กี่โมง
แกหลับมาอย่างนี้ผมเจอแกตอนตีสี่อะ
หลับในห้องน้ำ
หลับอยู่ในห้องน้ำแล้วก็คิดว่าแกแกหลับไงก็เลยก็เลยอุ้มมานอนต่อ
ผมที่เพื่อนเลยเนี่ยรอบ
จนมา
รอบสอง
กินอะไรเสร็จกินข้าวประมาณบ่าย
เวลาภาวะ
แต่ไม่ใช่ไม่น่าไม่น่าใช่ภาวะเบาหวานนะตอนนี้
ขอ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 
แกไม่มีโรคประจำตัวแกโรค
ได้ได้ได้
มีโรคอยู่อย่างเดียวคือประจำตัวแค่นี้ โรคเดียว
กินยาระงับประสาท
ผมดำเนินการไม่ได้ก็คือตอนนี้ผมมา standby เบื้องต้นก่อนรถขั้นสูงกำลังมา
ไปโรงพยาบาลไหนบ้าง
เดี๋ยวต้องถามทางรถพยาบาลเลยครับ
เดี๋ยว
เดี๋ยวจะปิด
ออน
เอาเอาเลย เปิดเลย
เอาหลุด
หืม
พี่เดี๋ยวเปิดเอาให้ผมหน่อย
ได้ลองเจาะ ดี ที เอ็กซ์ หรือยังคะ
เจาะแล้วครับเจาะแล้ว
เอาละครับ
ได้เท่าไหร่นะคะ
ดี ที เอ็กซ์ ได้
สองร้อย
สอง
ห้าหนึ่งว่ะ
ว่า สองเท่าไหร่
สองห้าหนึ่ง
สองห้าหนึ่ง
ค่ะ อันนี้ขอคุย
เอ่อลุง sat ตอนนี้เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็น on เป็น Magic Bank นะครับ ตอนนี้ sat หกสิบสี่
นี่ขอคุยกับญาติหน่อยนะคะ
หมดใช่ไหมอ๋อ หมดนะ
ไปเชิญหมดเลย
เปิดเลยครับ
ผู้ป่วยหายใจ ช่วยตัวเองอ่ะ
หมด
เป็นสี่
สี่เนาะ
ไม่ไม่ไม่ค่อยจะได้ดีเท่าไหร่ละอาจจะจำเป็นต้องใส่ท่อช่วยหายใจหรือปั๊มหัวใจในอนาคตช่วงการหายใจเขาจะไม่ได้หรืออยากปล่อยให้เขาไปสบาย
ยังไม่ไปไหนแต่ว่าตีสี่ครึ่งอ่ะเราเห็นเขาหลับอยู่ในห้องน้ำ
แล้วตั้งแต่ตีสี่ครึ่งทำไมเพิ่งโทรเรียกอ่ะ
ถึงสุนถึงสุน
ก็เขาเขาเที่ยงอยู่แล้วอะค่ะ ก็นึกว่าเขาหลับ
อันนี้ของพี่ปะ
นู่นนู่นของข้างหลัง
อ่ะ
เดี๋ยวรอให้ทำเจ้าหน้าที่ทำสถานการณ์ก่อน
กำลังจะซื้ออยู่
ไม่รู้เลยยังไม่ได้บอก <laughs> ครับขอบคุณครับ ได้ประมาณยังครับ